สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดประจำวันค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ เทศมนตรีนครแม่สอดเป็นประธานมอบบ้านให้กับผู้พิการด้อยโอกาสทางสังคมในพื้นที่อำเภอแม่สอด ชมรมผู้สูงอายุบ้านเหนือสามัคคีจัดกิจกรรมการประชุมประจำเดือนพฤษภาคม นายกองค์การระหว่างประเทศเพื่อการโยกย้ายถิ่นฐาน ไอ โอ เอ็ม จัดโครงการรณรงค์เรื่องความสำคัญของการศึกษาให้กับเด็กต่างด้าวในพื้นที่ชุมชนอิสลาม เทศบาลนครแม่สอดร่วมกับชาวชุมชนสองแควสองทำการมอบบ้านที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้พิการด้อยโอกาสทางสังคมในชุมชนค่ะ ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการและสังคมเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับนายเสาคำใจบุญประธานชุมชนสองแควสองและชาวชุมชนสองแควสองได้มอบบ้านและสิ่งของให้กับนายสมคิดปันมูลอายุห้าสิบสองปีซึ่งเป็นผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสทางสังคมแต่เดิมนั้นนายสมคิดเป็นผู้พิการที่ได้อาศัยอยู่เพียงลำพังไม่มีที่อยู่อาศัยชาวชุมชนสองแควสองและคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดได้มีความห่วงใยจึงได้ร่วมกันมอบทุนในการก่อสร้างที่อยู่อาศัยหลังจากที่ชาวชุมชนได้ร่วมกันก่อสร้างจนแล้วเสร็จในวันนี้ทางคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดโดยดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเดินทางมาเป็นประธานในการมอบบ้านดังกล่าวซึ่งก่อนหน้านี้เทศบาลนครแม่สอดได้เข้าให้การช่วยเหลือกับนายสมคิดตั้งแต่การจัดหาพื้นที่ในการก่อสร้างที่อยู่อาศัยการประสานงบประมาณตามโครงการก่อสร้างบ้านให้กับผู้พิการจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตากการสนับสนุนพร้อมอำนวยความสะดวกในการก่อสร้างร่วมกับชาวชุมชนสองแควสองและมอบเครื่องอุปโภคบริโภคพร้อมด้วยเงินสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้พิการซึ่งได้สร้างความปลาบปลื้มยินดีให้กับนายสมคิดเป็นอย่างมาก
เอ่อแม่สอดโดยเฉพาะกอง
สวัสดิการสังคม
สวัสดิการสังคมครับ
สวัสดิการสังคมนะ ก็ต้องขอบคุณท่านประธานจะมีสองท่านใช่ป่ะ ประธานสองแควกับบ้านทุ่งนะ ที่ว่าได้มาร่วมกันมอบบ้านอันนี้บ้าน
ผู้พิการ
บ้านผู้พิการ ซึ่งใช้งบประมาณของ
ของพมจจังหวัด
พมจ
พมจจังหวัดตากนะ
ตาก
ด้วยความห่วงใยของ เทศบาลเองนะครับแล้วก็ ท่านประธานชุมชนแล้วก็กองสวัสดิการ ก็คงจะได้มาเยี่ยมเยียนกันเป็นระยะไป วันนี้ก็มีเงินอยู่สามพันนะครับแล้วก็มีค่า ข้าวแล้วก็น้ำเอาไว้ใช้กินกันนะครับ คิดว่า นอกจากชุมชนสองแควสองแล้วน่าจะมีชุมชนอื่นอีก ที่ได้รับที่ว่ามีมีปัญหา ซึ่งทางเทศบาลก็จะหาหาทางช่วยเหลือนะครับประสานงานด้วย แล้วก็ใช้งบประมาณเทศบาลส่วนด้วยนะครับครับ ก็ ก็ดูแลกันนะครับประธานก็มีอะไรดูแลกัน อื่นๆถ้ามีอะไรก็ประสานงานกับทางกองสวัสดิการเพื่อเขาจะได้มาดูแลเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับ ประธานครับ
ชมรมผู้สูงอายุชุมชนบ้านเหนือสามัคคีจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพพร้อมประชุมประจำเดือนพฤษภาคมค่ะ ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลนครแม่สอดร่วมกับคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมผู้สูงอายุชุมชนบ้านเหนือสามัคคีณศาลาอเนกประสงค์บ้านเหนือสามัคคีอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยมีนางเรือนมูลบุญมากประธานผู้สูงอายุบ้านเหนือสามัคคีเป็นประธานการประชุมประจำเดือนพฤษภาคมโดยมีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างสุขภาพเพื่อพัฒนาเรือนระบบสุขภาพให้แก่ผู้สูงอายุในชุมชนได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและจิตใจโดยเริ่มจากช่วงเช้าเป็นการตรวจสุขภาพวัดความดันโลหิตต่อด้วยกิจกรรมการไหว้พระสวดมนต์และนั่งสมาธิกิจกรรมนันทนาการการร่วมพบปะสังสรรค์กลุ่มสมาชิกผู้สูงอายุเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุได้พบประสบการณ์ใหม่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันสามารถปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรคและมีสุขภาพที่ดีขึ้นตามลำดับโดยในวันนี้เจ้าหน้าที่จากคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดได้เดินทางมาให้ความรู้แก่สมาชิกชมรมผู้สูงอายุเกี่ยวกับการดูแลตนเองการป้องกันการพลัดตกหกล้มเรื่องการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ประจำปีและการจัดกิจกรรมของทางชมรมผู้สูงอายุในวันพุธที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ศาลาการประเรียนวัดมณีไพศาลอำเภอแม่สอดจังหวัดตากพร้อมทั้งยังเป็นผู้นำในการออกกำลังกายด้วยท่ากายบริหารที่เหมาะสมกับวัยของผู้สูงอายุปิดท้ายด้วยการร่วมกันรับประทานอาหารกลางวัน สำนักงานปฏิรูปที่ดินและสำนักการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมจังหวัดตากลงพื้นที่อำเภอพบพระติดตามงานโครงการเศรษฐกิจพอเพียงอันเนื่องมาจากพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา สำนักงานปฏิรูปที่ดินและสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมจังหวัดตาก ลงพื้นที่ติดตามงานในเขตตำบลวาเล่อำเภอพบพระจังหวัดตาก โดยมีร้อยตำรวจโทเฉลิมบุญพรวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวาเล่พร้อมด้วยปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลวาเล่เจ้าหน้าที่ทหารให้การต้อนรับคณะและได้เดินทางไปเยี่ยมแปลงปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ตามโครงการสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมจังหวัดตาก โครงการเศรษฐกิจพอเพียงตามพระราชดำริของนางเบญจมาศแก้วพวง อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม หมู่ที่ สาม ตำบลวาเล่ อำเภอพบพระจังหวัดตาก โดยได้ทำการเลี้ยงแพะ เลี้ยงปลา ปลูกต้นไผ่ ปลูกปาล์มน้ำมัน ปลูกมะม่วง ปลูกพืชผักสวนครัว บนพื้นที่ประมาณ สามสิบ ไร่ ซึ่งในการลงพื้นที่ติดตามงานในครั้งนี้ เพื่อเป็นการพัฒนาผู้แทนเกษตรกร เป็นการสร้างและพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ พัฒนาธุรกิจชุมชนในเขตปฏิรูปที่ดิน ให้เป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ประโยชน์ที่ดิน ตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไอ โอ เอ็ม จัดการรณรงค์โครงการให้ความสำคัญด้านการเรียนรู้การศึกษาแก่เด็กต่างด้าวในพื้นที่ชุมชนอิสลามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ
ကျွန်တော်တို့ထိုင်းနိုင်ငံထိုင်းပညာရေးဦးစားပေးအဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ရင်သွေးငယ်များကို I O M ဖွာဖွာ C O World Vision N G O ဆွဲများကနေ၍ဦးဆောင်မှုပေးပြီးကလေးပညာရေးဦးစားပေးစနစ်ကို P K ကွင်းမှာကျွန်တော်တို့ဒီနေ့စတင်ပြုလုပ်နေပါတယ်။တို့ပါရင်မိမိရင်သွေးငယ်များကို
องค์การระหว่างประเทศเพื่อการโยกย้ายถิ่นฐาน ไอ โอ เอ็ม ร่วมกับองค์กรต่างๆในพื้นที่ ห้า อำเภอชายแดนฝั่งตะวันตกของจังหวัดตาก จัดโครงการรณรงค์เรื่องความสำคัญของการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้กับเด็กต่างด้าวในพื้นที่ชุมชนอิสลาม โดยมีนางสาวมณิดาอดิศัยสกุล รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง เป็นประธาน และนางสาวชิชนกขอบเหลือง ผู้ช่วยประสานงานภาคสนาม องค์การระหว่างประเทศ เพื่อการโยกย้ายถิ่นฐาน เป็นผู้กล่าวรายงาน การจัดการรณรงค์เรื่องความสำคัญของการศึกษา เนื่องจากปัญหาทางด้านเศรษฐกิจสังคม ส่งผลให้พ่อแม่ผู้ปกครอง ไม่สามารถส่งบุตรหลานเข้าเรียนตามระบบการศึกษาในประเทศไทยได้ อีกทั้งยังมีข้อจำกัดในเรื่องสถานะทางทะเบียน ซึ่งทำให้มีข้อจำกัดในการเข้ารับการศึกษา รวมไปถึงพ่อแม่ปกครองไม่มีความตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษา ซึ่งจากการสำรวจข้อมูลในช่วงปีที่ผ่านมาทราบว่ามีตัวเลขของเด็กและเยาวชนในชุมชนดังกล่าว ที่ไม่ได้รับการศึกษาจำนวนมาก จากสถานการณ์และความสำคัญดังกล่าว ทางองค์การระหว่างประเทศเพื่อการโยกย้ายถิ่นฐาน โครงการส่งเสริมวิถีชีวิตและพัฒนาคุณภาพชุมชน เพื่อกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีความเปราะบาง แอล ซี เอส ภายใต้การสนับสนุนของสหภาพยุโรป ยูโรเปียน จึงได้จัดการรณรงค์เรื่องความสำคัญของการศึกษาขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ เพื่อรณรงค์ให้เด็กและเยาวชน รวมทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองในชุมชน ได้เกิดความตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษา เพื่อให้ข้อมูลที่สำคัญ เกี่ยวกับการเข้ารับการศึกษาในโรงเรียนไทย และศูนย์การเรียนรู้ในอำเภอแม่สอด เพื่อประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาคีต่างๆ เช่น มูลนิธิสุพนิมิต มูลนิธิผู้หญิง มูลนิธิช่วยไร้พรมแดน คอมพาซิโอ ยูไนเต็ด เอ ซี ที มูลนิธิสุวรรณนิมิต โรงเรียนอิสลามศึกษา และศูนย์การเรียนรู้เพื่อเปิดโอกาสให้กับกลุ่มเยาวชน แอล ซี วาย ซี ได้มีโอกาสทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาชุมชนร่วมกัน การจัดโครงการรณรงค์ครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากองค์กรภาคีเครือข่ายเป็นอย่างดี ทั้งในด้านการติดต่อประสานงานในพื้นที่ที่ได้รับความอนุเคราะห์จากประธานชุมชนอิสลาม ในการลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ร่วมกับผู้นำชุมชน รวมไปถึงเยาวชนผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
ค่ะก็มีการจัดโครงการรณรงค์นะคะให้เด็กได้รับการศึกษาในในหัวข้อที่ว่า Education Campaign สองพันสิบห้า นะคะก็คือเป็นการเป็นโปรแกรมรณรงค์นะในการที่จะให้เด็กๆนะต่างด้าวนะที่ไม่เอ่อที่ไม่มีสัญชาติที่ไม่มีเอ่อหลักฐานทะเบียนราษฎร์เนี่ยนะคะได้เอ่อ มีความรู้ความเข้าใจในการที่ได้ได้รับการศึกษาค่ะ วันนี้นะคะก็ โดยการนำขององค์กร ไอ โอ เอ็ม นะคะ ร่วมกับ World Vision นะคะ Compassion มูลที่ช่วยไร้พรมแดนนะคะโรงเรียนอิสลามศึกษานะคะ Save the Children นะคะมูลที่ผู้หญิงนะคะ Compassion นะแล้วก็อีกหลายหลายองค์กรนะคะที่ได้ช่วยกันนะคะจัด กิจกรรมในวันนี้ขึ้นมานะซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะสำหรับเด็กนะคะที่ จะได้รับการศึกษานะได้ได้มีความรู้ความเข้าใจนะคะรวมทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยนะคะส่วนใหญ่นะคะจะเป็นเด็กต่างด้าวนะคะที่ พ่อแม่มาใช้แรงงานอยู่ในประเทศไทยค่ะ วันนี้ก็จะมีคนมาเข้าร่วมกิจกรรมประมาณห้าร้อยคนได้นะคะก็มีแคมเปญต่างๆมากมายนะคะที่ เราได้ดำเนินการนะคะก็ตรงนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางทุกๆองค์กรนะที่ให้ความสำคัญกับการจัด แคมเปญในวันนี้ค่ะ สำหรับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสองนะคะเราก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะคะเด็ก ที่ไม่มีหลักฐานทะเบียนราษฎร์ได้เข้ารับการศึกษามาโดยตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดการศึกษานะที่รับเด็กเข้าเรียนนะคะเด็กไม่มีหลักฐานก็สามารถที่จะเดินเข้าไปเรียนที่โรงเรียนได้นะคะก็เข้าไปสมัครนะตามโปรแกรมกำหนดเวลาที่ทางสถานศึกษาได้กำหนดไว้นะคะแล้วก็นะคะ มีการ ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนนะคะดูแลนะการจัดการศึกษาของ ศูนย์การเรียนเด็กต่างด้าวนะที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะซึ่งมีอยู่ประมาณหกสิบหกศูนย์การเรียนนะคะก็เราช่วยกำกับดูแลนะคะในการดำเนินการของโรงเรียนด้วยนะคะก็ ตรงนี้นะคะก็เป็นการสนับสนุนส่งเสริมการจัดการศึกษาให้เด็กทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยนะคะได้รับการศึกษาโดยไม่เลือกนะคะว่าจะเป็นคนไทยนะคนต่างด้าวคนต่างประเทศนะคะทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยต้องได้เรียนค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ပြီးတော့ကျောင်းဖွင့်တဲ့ရာသီဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကလေးများကိုပျော်ပွဲရွှင်ပွဲ P K ဆေးရကွေးမှာပြုလုပ်ပေးနေပါတယ်။တို့ပါလေမိမိရင်သွေးငယ်များပညာရေးဦးစားပေးစနစ်ရရှိရာအတွက်ရည်ရွယ်ချက်ဖြင့်ကျွန်တော်တို့လုပ်ဆောင်ပေးနေခြင်းဖြစ်ပါတယ်။မိဘများကလေးများကိုမပျက်မကွက်သွားရောက်ပြသအားပေးကြပါရန်လာရောက်ဖိတ်ကြားအပ်ပါတယ်။
หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้วต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันได้ใหม่ในช่วงหน้า สวัสดีค่ะ